ถ้อยคำที่พระองค์ทิ้งเอาไว้แล้วสาวกช่วยกันทรงจำ คำของพระศาสดามาเนี่ย ถ้อยคำเนี้ยพระองค์เรียกว่าเป็นอนุศาสนีปาฏิหาริย์ เป็นคำที่ประกอบด้วยปาฏิหาริย์ และพระองค์เนี่ยให้ใช้ ถ้อยคำเหล่านี้เป็น ศาสดาแทนต่อไป เป็นองค์ศาสดาแทน ดังนั้นองค์ศาสดาแทนก็คือเนื้อพระธรรมนั่นเอง ที่พระองค์ทิ้งเอาไว้ ซึ่งทำให้ คนเราเนี่ยเป็นอริยะขึ้นมาได้
พระองค์อธิบายหมายถึงท่านจงตรึกอย่างนี้อย่าตรึกอย่างนี้ จงคิดอย่างนี้อย่าคิดอย่างนี้จงทำไว้ในใจอย่างนี้อย่าทำไว้ในใจอย่างนี้ เช่นทำไว้ในใจถึงอานาปานสติ อย่าทำไว้ในใจซึ่งอกุศลวิตกทั้งหลาย และถ้าใครทำตามประพฤติตามปฏิบัติตามคนนั้นเนี่ย หลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายได้ เข้าถึงความไม่ตายได้ โยมมีอิทธิปาฏิหาริย์ มีอาเทศนาปาฏิหาริย์ช่วยให้โยมพ้นตายได้ไหมไม่ได้ พระอนุรุทธะมีปาฏิหาริย์ท่านเอาปาฏิหาริย์ท่านช่วยพ้นตายได้ไหมไม่ได้ พรหมเทวดามีปาฏิหาริย์ช่วยให้พ้นตายได้ไหมไม่ได้นะ